กิจกรรมมินิโมบายส่งเสริมการอ่านเริ่มแล้วนะคะ วันที่ สิบ กรกฎาคม นางพรศรีคงแก้ว ครูสกรระดับตำบลโคกยาง นางศุภลักษณ์ เอ่งฉ้วน ครูสกรระดับตำบลเหนือคลอง นางศิริพร เพชรหิน ครูสกรระดับตำบลปกาสัย ร่วมกับบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเหนือคลอง และนักศึกษาอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดสัญจรสู่ชุมชนรถมินิโมบาย ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านควนเกาะจันทร์ โดยมีกิจกรรมบิงโกคำศัพท์ กิจกรรมรถมินิโมบายส่งเสริมการอ่าน เพื่อส่งเสริมการอ่าน ให้กับนักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รักการเรียนรู้ตลอดชีวิต ขอขอบคุณ นายวัฒนา ศรีสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านควนเกาะจันทร์ ที่ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ติดตามช่อง YouTube ห้องสมุดประชาชนอำเภอเหนือคลองได้นะคะ